ถือเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านะคะที่ยังคงได้รับกระแสตอบรับจากผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องสำหรับแบรนด์ ฮองส์สวอน นะคะของผู้บริหารไฟแรงคุณอี่ชาบินหลีนะคะที่ล่าสุดขอตอกย้ำความปังแล้วก็ผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ที่สามารถพิสูจน์ได้จริงนะคะคว้ารางวัลสุดยอดแนวคิดแล้วก็นวัตกรรมผลิตภัณฑ์สากล BrilliantProduct Awards สองพันยี่สิบสอง จากชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรักนะคะไปเมื่อวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมาณ Watergate Pavilion ประตูน้ำกรุงเทพ
สวัสดีครับ ผมอี่ชาบินหลีครับ เจ้าของแบรนด์ครีมฮงสวอนครับ รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจครับนะฮะที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ ซึ่งเป็นการการันตีว่าสินค้าเรามีคุณภาพจริงๆครับเอ่อหนึ่งก็คือการกินอาหารที่ดี สองก็คือออกกำลังกาย สามก็คือใช้สินค้าที่มีคุณภาพและมีรางวัลการันตีครับเอ่อช่วยในเรื่องริ้วรอยสิวฝ้ากระฝ้าจุดด่างดำนะครับผมก็มีในส่วนของธรรมชาติทั้ง สิบหก ชนิดนะครับสกัดมาจากธรรมชาติล้วนๆนะครับผมดีมากครับผมตอนนี้เรามีตัวแทนทั้งทั่วประเทศครับผมแล้วก็กำลังจะออกต่างประเทศนะฮะครับผมรู้สึกดีใจครับผมก็อยากให้คนไทยทุกคนนะครับได้มีใบหน้าที่สวยงามครับเพราะใบหน้าเป็นส่วนหนึ่งของของการใช้ชีวิตครับผมอ่าลายสินค้าอย่างอื่นตอนนี้ยังครับเราจะเอ่อเราจะทำให้ตัวครีมฮงสวอนเป็นที่รู้จักกับคนทั่วประเทศและก็ออกไปต่างประเทศครับคือนโยบายเราตอนนี้ครับผมเอ่อช่องทางออนไลน์ของเราครับตอนนี้ก็โอเคครับแล้วก็ซึ่งเราจะเน้นในเรื่องของการทำออนไลน์เพิ่มขึ้นให้กับตัวแทนครับผมในเพจเจ้าของแบรนด์ครีมฮงสวอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ้าของแบรนด์ครีมฮงสวอนครับผม
ค่ะ
ขอบคุณนะครับเอ่อทั้งตัวแทนทั้งคนที่ใช้สินค้าหรือผู้บริโภคสินค้าของครีมฮงสวอนนะครับซึ่งเราจะทำให้ดีที่สุดและก็พัฒนาในเรื่องของคุณภาพให้ได้มากที่สุดครับผม
ค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์หรือว่าสมัครตัวแทนจำหน่ายนะคะของแบรนด์ฮองส์สวอนสามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะคะเจ้าของแบรนด์ครีมฮองส์สวอนได้เลยนะคะ